การบันทึกซื้อเชื่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดู การลงบัญชีนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเรียกเอกสารที่บันทึกเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาก่อน ดูตรง GL นะครับ GL ผูกกับบัญชีซื้อสินค้าที่จริงถ้าจะให้ถูกน่าจะเป็นบัญชีงานบริการนะครับ เพราะว่าเรา ใส่ที่เป็นงานบริการ แต่ไม่เป็นไรตรงนี้เราแก้ได้ครับ สมมติผมไปที่แฟ้ม สินค้า ตรงนี้ผมก็ผูกกับบัญชี บริการ มันยังไม่มี บัญชีบริการครับ ก็ไม่เป็นไรเราก็ไปเพิ่มบัญชีได้นะครับ รหัสบัญชี ลองค้นหาดูก่อน ก็จะมีซื้อสินค้า 5010 5010 เป็นซื้อสินค้า ผมตั้งใหม่ตรงเป็น 5015 เป็นซื้อ งานบริการ ก็เป็นหมวด ค่าใช้จ่ายนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นใน ตรงนี้ผมก็ผูก เป็น 5015 กดจัดเก็บ แล้วก็กลับไปที่หน้าซื้อเชื่อใหม่นะครับ เรียกเอกสารใบเดิมขึ้นมา เสร็จแล้ว แล้วก็ตอนนี้มันยังไม่เปลี่ยนครับ เราให้กดจัดเก็บอีกทีหนึ่ง แล้วเปิดดูนะครับ ก็จะลงเป็นงานบริการนะครับ